จงภูมิใจเถิดที่เกิดเป็นไทย มิเป็นทาสใคร และมีน้ำใจล้นปลี
คือวันนี้นะครับต้อง ขอเสียงปรบมือขอบคุณกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานกาญจนบุรี วันนี้รองเอมาพบกับเราก่อนนะเดี๋ยววันพรุ่งนี้ท่านผอโอ้ยปวดมาหนักๆกว่านี้หน่อยก็ได้ เสียงปรบมือยังขี้เหนียวอีกนะครับก็แล้วก็ที่สำคัญนะครับปรบมือให้กับคณะกรรมการสมาคมสื่อมวลชนเพื่อการท่องเที่ยวจังหวัดกาญจนบุรี นะครับยกมือหน่อย นี่คือนายกสมาคมสื่อมวลชนเพื่อการท่องเที่ยวจังหวัดกาญจนบุรีครับ ถ้าไม่ยิ้มจะมองไม่เห็นหน้านะครับ มองไม่เห็นนะแล้วก็
ทำไร่ทำไร่ทำไร่
แล้วก็มีอุปนายกกับท่านอาจารย์ณัฐพลกฐินหอมครับ อันนี้อุปนายกนะครับ
สวงด้วยสวงไหน
พี่สวงครับพี่สวง ไม่อยู่นะฮะ แล้วก็มีคณะกรรมการครับคณะกรรมการยกมือหน่อยคณะกรรมการสมาคม
อันนี้อุปนายกนี่
อุปนายก อุปนายกคนที่สองมั้งนะฮะ
สุภาวีงาม
สุภาวีงามตัวนะครับปรบมือหน่อยนะครับ ประชาสัมพันธ์ปรบมือกับน้องอ้วนครับน้องอ้วนนะครับ ที่เขาปรบไขว้เนี่ยเขากำลังกินข้าวกันอยู่ อยู่ทานไปครับทานไป วันนี้ นี่นะครับใครที่ซื้อของเนี่ยเรามีของรางวัลมาวางอยู่ตรงโต๊ะแล้วนะครับ ใบเสร็จ นะครับเตรียมเขียนชื่อได้เลยแล้วก็เตรียมม้วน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 ไว้นะครับใครที่เขียนชื่อแล้วไม่ม้วนถือว่าสละสิทธิ์นะครับ แม้กระทั่งเบียร์ที่นี่นะครับหรือโซดาที่ท่านซื้อก็ขอใบเสร็จได้นะครับ <laughs> นะครับ อ้าวปรบมือให้กรรมการเราหน่อยครับอีกท่านหนึ่งนะครับ
ร้อนหน่อยก็ถ้าไปวัดก็ขอให้ใจเย็นๆแล้วกันแล้วก็ นำบุญ สิ่งมงคลอะไรกลับไปแล้วก็เผื่อจะได้ถูกใน งวดต้นเดือนนี้แล้วกันนะครับครับขอบคุณมากครับ
ท่านที่มาต้อนรับพวกเรานะครับขอบคุณมากครับ
ก็ขอบคุณ อาจารย์โตด้วยนะคะ ที่นำคณะทัวร์มาเที่ยวนะคะ จังหวัดกาญจนบุรียินดีต้อนรับ แล้วก็ช่วงนี้ก็อากาศก็ถือว่ากำลังดีนะคะ ไม่ร้อนไม่หนาวกำลังดี แต่พรุ่งนี้เช้าเนี่ยจะอากาศดีมากเลยทีเดียวนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ มาจังหวัดกาญจนบุรี ท่านใดมีสื่อช่องทางไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram YouTube TikTok เราก็ช่วยกันแชร์ไปด้วยนะคะ เพื่อการท่องเที่ยวของจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ขอบคุณค่ะ